สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆของคุณครูทุกคนนะคะ แล้วก็ ต้องบอกว่าครั้งนี้เป็นคลิปที่เรามาเจอกันผ่านหน้าจอมือถือแบบนี้ครั้งที่สามแล้วนะคะสำหรับ การเรียนด้วยบทเรียนออนไลน์ของเรา ซึ่งเป็นในส่วนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะ แล้วก็ในรายวิชาดนตรีนาฏศิลป์นั่นเองนะคะ ก่อนอื่นค่ะคุณครูก็จะมาขอบคุณนะคะ แล้วก็มาชื่นชมเด็กๆทุกคนค่ะที่ทำการบ้านส่งคุณครูนะคะ ทุกคนเลยนะคุณครูบอกเลยตรงนี้นะคะว่า คุณครูนั้นได้เข้าไปตรวจงานเข้าไป อ่านรายละเอียดเข้าไปดูคลิปอะไรต่างๆที่เด็กๆนั้นส่งมาตามช่องทางต่างๆนะคะก็รับรองค่ะว่าสิ่งที่เด็กๆได้ทำมาคุณครูได้เห็นหมดแล้วนะคะก็ขอบคุณไว้ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็วันนี้ค่ะอย่างที่บอกก็คือเรามาเจอเจอกันในส่วนของการเรียนด้วยบทเรียนออนไลน์กันทีนี้ในรูปแบบวันนี้เนี่ยก็จะมีความแตกต่างไปจากครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองนิดนึงซึ่งในส่วนของคลิปที่แล้วเนี่ยเราก็จะเรียนรู้ในส่วนของที่มีความเกี่ยวข้องในตัวชี้วัดที่เป็นในเรื่องของนาฏศิลป์ทีนี้ในวันนี้ค่ะเป็นคลิปที่ คุณครูจะหยิบยกในส่วนของสาระดนตรีบ้างมาให้กับพวกเรานั้นได้เรียนรู้ค่ะซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องหลักการและเทคนิคการขับร้องค่ะ ค่ะทีนี้เรามาทำความรู้จักกับเสียงของมนุษย์กันก่อนนะคะเขาบอกว่าเสียงของมนุษย์หรือว่าเสียงของคนเราเนี่ยค่ะแบ่งออกเป็นสองชนิดนะคะชนิดแรกค่ะประเภทที่หนึ่งก็คือเสียงพูดก็คืออย่างเช่นเสียงที่กับคุณครูกำลังพูดกับพวกเราอยู่ตอนนี้นะคะนั่นคืออยู่ในประเภทของเสียงพูดแล้วก็ชนิดที่สองก็คือเสียงในการร้องเพลงซึ่งจะมีความที่แตกต่างกันนะคะถ้าเป็นเสียงร้องเพลงเนี่ยก็จะมีความจำเป็นที่จะต้องใช้ลมหายใจมากกว่าเสียงพูดนะคะดังนั้นค่ะในการร้องเพลงก็จะต้องรู้จักในเรื่องของการเก็บลมหายใจให้เพียงพอนะคะจึงจะสามารถที่จะเปล่งเสียงร้องออกมาได้อย่างไพเราะแล้วก็มีคุณภาพนั่นเองค่ะ ค่ะทีนี้มาดูในเรื่องของเสียงร้องนะคะซึ่งเขาแยกประเภทออกเป็นตามหลักสากลนะคะก็คือแยกประเภทได้เป็นสี่ประเภทดังนี้ค่ะ ประเภทที่หนึ่งค่ะเป็นในส่วนของผู้หญิงก่อนนะคะประเภทที่หนึ่งเขาเรียกว่าเสียงโซปราโนนะคะก็คือเป็นลักษณะเสียงร้องที่เป็นผู้หญิงที่มีลักษณะเสียงค่อนข้างสูงนั่นเองนะคะวันนี้คุณครูมีตัวอย่างค่ะไปดูเลย
Go speechless, speechless.
คงรักเธอ เธอได้ยินไหม ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้ไม่ยอมแพ้
ต่อไปค่ะเป็นประเภทที่สองซึ่งเป็นในอยู่ในส่วนของผู้หญิงอยู่เช่นเดียวกันนะคะก็คือเสียงอัลโต้นะคะเสียงอัลโต้ก็คือเป็นลักษณะเสียงต่ำของผู้หญิงนั่นเองค่ะตามตัวอย่างเลยค่ะ
Go.
ตะวันและฟ้าเมื่อตอนเย็นเย็น จะเป็นเวลาที่ใจหายปลายท้องฟ้าก็แดดรำไร ฉันเหมือนใจจะขาด ยังกังวล ห่วงใครบางคน ที่ไม่อาจพบและเจอยังคิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
ต่อไปค่ะประเภทที่สามอันนี้จะเป็นในส่วนของผู้ชายบ้างนะคะเสียงเทเนอร์เทเนอร์ก็คือเสียงสูงของผู้ชายนั่นเองนะคะก็ตามคลิปตัวอย่างได้เลยค่ะ และประเภทสุดท้ายค่ะเป็นเสียงของผู้ชายอีกเช่นเดียวกันแต่เป็นเสียงเบสนะคะเสียงเบสก็คือเป็นเสียงต่ำของผู้ชายนั่นเองค่ะ
โอ้ย เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน ลืมไม่อีกกี่หนนะคนใจร้าย ปวดไปทั้งหัวใจแทบเจียนตายขาดเธอไม่ได้ เพราะฉันนั้นลงใจ ให้เธอ
ค่ะก็ผ่านไปแล้วนะคะสำหรับตัวอย่างแล้วก็การแบ่งประเภทแต่ละประเภทของเสียงร้องที่เป็นในส่วนของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายซึ่งอันนี้จะเป็นในตามหลักสากลนะคะก็คือแบ่งออกเป็นสี่ประเภททวนอีกครั้งหนึ่งค่ะก็คือหนึ่งเสียงโซปราโนนะคะคือเสียงสูงของผู้หญิงสองเสียงอัลโต้ค่ะก็คือเสียงต่ำของผู้หญิงสามเสียงเทเนอร์คือเสียงสูงของผู้ชายค่ะแล้วก็สี่เสียงเบสค่ะก็คือเสียงต่ำของผู้ชายค่ะ ค่ะต่อไปเป็นในเรื่องของหลักแล้วก็วิธีการขับร้องเพลงนะคะการขับร้องเพลงค่ะก็เป็นการที่เรานั้นเปล่งเสียงร้องออกมาเป็นถ้อยคำนะคะให้มีความสอดประสานไปกับพร้อมๆกับทำนองจังหวะแล้วก็เนื้อร้องของบทเพลงนั้นๆนั่นเองนะคะซึ่งวันนี้ค่ะคุณครูก็จะนำบทเพลงสองประเภทด้วยกันที่มาให้พวกเรานั้นได้เรียนรู้กันนะคะซึ่งบทเพลงสองประเภทนี้คุณครูมองว่าเป็นบทเพลงที่ใกล้ตัวกับพวกเราแล้วก็เป็นบทเพลงที่พวกเรานั้นสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆในชีวิตประจำวันนะคะซึ่งประเภทแรกก็คือเป็นประเภทเพลงไทยแล้วก็ประเภทที่สองค่ะก็เป็นประเภทเพลงไทยสากลค่ะ ค่ะทีนี้เรามาดูในเรื่องของหลักการแล้วก็วิธีการขับร้องประเภทเพลงไทยกันก่อนนะคะสำหรับการขับร้องเพลงไทยค่ะเขาก็จะมีหลักแล้วก็มีวิธีการดังนี้ หนึ่ง ศึกษาเนื้อร้องทำนองแล้วก็ความหมายของเพลงที่จะร้องนั้นให้มีความเข้าใจก่อนนะคะ สอง ค่ะออกเสียงตัวรอเรือตัวลอลิงแล้วก็คำควบกล้ำต่างๆนั้นให้มีความถูกต้องแล้วก็ชัดเจนค่ะ สาม รักษาระดับเสียงนั้นให้มีความคงที่แล้วก็ขับร้องให้เข้ากับเสียงของดนตรี สี่ ค่ะขับร้องให้ถูกต้องตามวรรคตอนของเพลง ห้า เอื้อนเสียงให้ถูกต้องตามจังหวะของเพลง แล้วก็ หก ค่ะแสดงอารมณ์ตามบทเพลงซึ่งจะทำให้ผู้ฟังนั้นเกิดอารมณ์การคล้อยตามอย่างเช่นอาจจะมีการใช้น้ำเสียงที่หนักเบาหรือแสดงท่าทางประกอบหรือเป็นลักษณะของสีหน้าท่าทางต่างๆที่เอามาใช้ประกอบในการขับร้องเพลงไทยนั่นเองซึ่งวันนี้คุณครูก็ได้นำตัวอย่างในส่วนของการขับร้องเพลงไทยที่ถูกต้องมาให้นักเรียนนั้นได้รับชมด้วยลองไปชมตัวอย่างดูค่ะ
ลมจะแรงเพียงไหน ไม่อาจโค่นต้นไม้ ล้มลงไป ถึงกิ่งก้านริดลงยังคงยืนได้ รากที่ยังลงไว้ คอยประคองมั่นคง เมืองไทยก็เหมือนต้นไม้ ดำรง มั่นคงเนิ่นเนา เพราะเรามีราก รากแห่งวัฒน ธรรมไทย เราลูกหลานต้องคอยสืบสานอย่างมั่นใจ ดูแลต้นไทยให้มันยืนยง
ค่ะทีนี้มาดูหลักแล้วก็วิธีการขับร้องในส่วนของประเภทเพลงไทยสากลกันบ้างนะคะสำหรับการขับร้องเพลงไทยสากลก็จะมีหลักแล้วก็วิธีการดังนี้ค่ะหนึ่ง ศึกษาทำนองเพลงให้เข้าใจอารมณ์เพลงนะคะเพื่อที่เรานั้นจะได้แสดงอารมณ์ให้ถูกต้องแล้วก็เหมาะสมกับทำนองเพลงนั่นเองค่ะสอง ศึกษาเนื้อร้องให้เข้าใจความหมายของเพลงเพื่อที่เรานั้นจะได้เน้นเสียงหรือว่าท่อเสียงได้เหมาะสมกับบทเพลงสาม ค่ะฝึกเปล่งเสียงร้องตามระดับเสียงของโน้ตในแต่ละบทเพลง สี่ ปรับอารมณ์ของตนเองค่ะให้คล้อยตามอารมณ์ของบทเพลงเพื่อที่เรานั้นจะสามารถได้โน้มน้าวจิตใจของผู้ฟังให้คล้อยตามได้นั่นเองนะคะห้าค่ะขับร้องให้ถูกต้องตามคำร้องทำนองแล้วก็จังหวะค่ะ หก ร้องให้เต็มเสียงนะคะออกเสียงสระเสียงพยัญชนะให้ถูกต้องแล้วก็มีความชัดเจนค่ะ เจ็ด แบ่งวรรคตอนการหายใจให้ถูกต้องเหมาะสมกับบทเพลง แล้วก็แปดค่ะแบ่งวรรคตอนของเนื้อเพลงให้มีความถูกต้องตามจังหวะแล้วก็ทำนองเพลงสำหรับวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างของเอ่อการขับร้องเพลงไทยสากลมาให้นักเรียนนั้นได้รับชมด้วยลองไปชมกันดูเลยค่ะ
ฉลามคนนี้เธอมีแต่ตาหวานเรื่องร้าย สุดยอดครับผม
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนนะ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
ก็ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำ
ค่ะทีนี้นักเรียนบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าเอ๊ะครูคะแล้วการร้องเพี้ยนทำนองหรือว่าการร้องเพี้ยนเนี่ยมันมันเป็นรูปแบบยังไงมันเป็นลักษณะยังไงวันนี้คุณครูก็มีตัวอย่างมาให้ดูนะคะอ่ะเราไปดูกันเลยค่ะ
เรื่องราวแตกต่างทุกทุกครั้งที่ฉันสื่อย้อน บทกวีไม่มีความหมายฉันไงสวดมนต์ขอพร หากจะมีโอกาสอีกคนจะไล่มนต์กับสายน้ำใจ เพื่อจะได้รับงานลงสักครั้งและพบกับเธอผู้
เป็นยังไงกันบ้างคะเพี้ยนสุดใจขาดดิ้นกันเลยนะคะก็คุณครูพูดได้คำเดียวว่าเด็กๆอย่าหาทำนะคะ ค่ะแล้วนี่ก็คือหลักการค่ะแล้วก็วิธีการขับร้องเพลงในแต่ละประเภทนะคะซึ่งถ้าหากเรานำหลักการปฏิบัติเหล่านี้นะคะไปใช้ประกอบในการขับร้องเพลงเนี่ยก็จะสามารถทำให้เรานั้นร้องเพลงได้อย่างน่าฟังและก็มีคุณภาพค่ะสุดท้ายนี้ค่ะก่อนที่เราจะจากกันนะคะคุณครูก็จะขอฝากการบ้านนะคะไว้ให้กับนักเรียนคนละหนึ่งผลงานนั่นก็คือให้นักเรียนนะคะเลือกบทเพลงอะไรก็ได้ที่ตนเองมีความถนัดนะคะมาร้องให้กับคุณครูฟังคนละหนึ่งบทเพลงโดยนำหลักการแล้วก็เทคนิคต่างๆที่คุณครูสอนตั้งแต่ต้นคลิปถ้านักเรียนยังจำไม่ได้นะคะลองย้อนคลิปดูใหม่ได้เลยนะคะนำหลักการต่างๆที่คุณครูสอนมาค่ะเข้ามาใส่ในบทเพลงที่ตนเองมีความถนัดแล้วร้องมาให้คุณครูฟังอัดเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆนะคะส่งมาให้กับคุณครูนั้นได้ชื่นชมผลงานและคุณครูก็จะเข้าไปตรวจทุกๆคนเลยนะคะอย่าลืมนะคะอย่าลืมส่งการบ้านกันเยอะๆนะคะแล้วก็มาเจอเจอกันอีกครั้งหนึ่งอาจจะเป็นในรูปแบบของการมาเรียนโดยปกติหรือว่าจะเป็นรูปแบบของการอัดคลิปวิดีโออีกครั้งหนึ่งก็ ก็ต้องติดตามกันดูนะคะแต่ว่าเราจะพบเจอกันแน่นอนนะคะก็ขอฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะสำหรับวันนี้คุณครูก็ขอ มาร่วมเรียนรู้กับพวกเราในเรื่องนี้เพียงเท่านี้ลากันไปก่อนนะคะพบกันใหม่แน่นอนค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ